What will we have? Believe the time is always forever, and I always be here. Believe it to the
ดีคนนะครับเดี๋ยวเราสู่รายการไซเกอร์ทีวี
พูดไม่รู้เรื่อง
<laughs> เดี๋ยวผมไซเกอร์ อันนี้เกม CS:GO มาเล่นกับเพื่อนอีก2คนนะครับผมมาเช็คนะครับ
ใครเพื่อนมึง
ใครเพื่อนมึง
ใครนะ
มุกเดียวกันด้วย
เออใครเพื่อนมึง
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ในการสดๆฟังผมนะครับอยู่ของคุณคุงนะครับแล้วก็เล่นอยู่ในเกม CS:GO นะครับ อยู่กับ2เกอร์ นะ3เกอร์
เจอพี่ไง
มือ เพื่อนเส้นแล้วกับอีกคนนึงครับใครวะไอ้เหี้ยรู้จักออกไป
ซานตาคลอสมาเล่นกับเราฮะ วันนี้เราเชิญซานตาคลอสมาเล่นกับเราอีกคนหนึ่งนะฮะ
เฮ้ยซานตาคลอสของขวัญหน่อยตังยังไม่คืนกูเลย400
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
ใช่เรื่องไหม
ถ้าล้อในคลิปกู
ใช่ อย่าเถียง
มา ก็ตอนนี้อยู่ในด่าน
วะ
Overpass ในโหมดทีมเดธแมทนะฮะ
นั่นแหละนะ ฟังมันพูดอย่างเดียวพอยังฟังผมพูดเสียงดัง
มาพูดด้วยกัน อ้าวแม่งเลย
เสียงดัง เฮ้ยปรับเสียงอยู่ กูไปฆ่าอะไร
เย่
200
ไปยัง
ทำไม200อะไร
ใครมันชื่อสอง
ซานตาคลอสอยู่ไหนครับซานตาคลอส
ปล่อยมีสัก200ไหม
อยู่หน้าคอม200
เย็ดเป็ด
แน่กูว่าแล้ว ขอกราบทีดิ
เอื้อ200
ไปเลย อุ้ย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 ยิงทำไมยังไม่ทำอะไรให้เลยไปฟ้องแม่
มีแม่ด้วยเหรอคนอย่างเองอ่ะ
อ้าวสัตว์
ตายเลย ยิบหายแล้วครับ
เอออยู่ที่โหลอะ เลิกเล่นเลย
จัด G3 ไป
อ้าวได้ออกก่อนคนแรก
รุ่นน้องของสกา
<laughs> กูว่าต้องมีคนอยู่ตรงนี้นั่นไงไม่เห็นมีสัก
เอื้อ200
200พี่หมี200ครับ
นั่นไงใครมากูไม่รู้จักอะอะไรนะ พี่เล่นอะไร
โอ้โห
พี่เข้า ประเด็นดิพี่เข้าประเด็น
เข้าประเด็นนะครับ คือผมเล่น
บีมไง บี คือบีมเป็นเพื่อนเราไง
ประเด็นคือบีม
พี่เงียบไหมอะพี่อย่างอนโอเอโอเอขอทีพี
โอ้ย
เป็นไร
เป็นมนุษย์ไง
กูไม่เชื่อกูจ่ายเงินสด
เป็นบ้าเปล่าชาย
แม่ง
ใครวะกูไม่รู้จักเหมือนกัน
อ้าวสัตว์ เล็งอะไรเล็งอะไรเล็งอะไรเล็งปืนใช่
<laughs>
เล่นคนอย่างเองไง
ไหม นั่นไงไม่ใช่กูด้วยกูว่าแล้ว
ว้า แล้ว
ลาแล้วลาโลก กูไปละบาย เจอปืน
ไปไหน
นะกินข้าว
เย็ดเป็ด
กูจะ
ซันตาคลอสเราที่หนึ่งครับ
ไอ้ตาเก่งแล้วมึงไม่ต้องเย็ดมันหรอก กูเดินตามพีเลยนะไม่มีทำเดี๋ยว
<laughs> ข้าพเจ้าถือ G3 หรือสกา
แม็กอีกแล้ว
กูยิงมึงอยู่เลยกันนะตอนเนี้ย
ชิบหายแล้วครับ
สนุกง่ายๆ
รู้สึกตอนนี้โดนล้อม
กูเหม็นใครล้อมกูเห็นเราโดนล้อมเอ้ยเราล้อมมันเอ้ย กูไม่
แม่งแรงชิบหายเลย16แม่งเอาไอ
วงเดียวว่ากูเดินถ่ายอย่างเดียวตอนเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึง
ตาอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมกูว่า
ไอ ซานตาคลอส มึง กูก็ตกใจใคร ได้ครับซานตาคลอสครับจะไฟกับเรา
เนี่ยไอ้สองลุมหนึ่งเลยเนี่ย
อ่ะแน่ใจ2 รุม 1แน่ใจ ชัวร์เบ้า
เด็ก
ชัวร์เบ้า
ชัวร์เปล่า
ชัวร์
เนี่ยพีหนึ่งเราสอง <laughs> คนแถบดู
<laughs> ไอ้ พวกมึงนี่รักเพื่อนจังเลยนะ
เออ
เดินตาม 200อยู่
กูยอม อ่ะ
รักเพื่อนไง
อุ้ยชิบหายแล้วครับโอ้ยมันมาเต็ม
ไอ้บอส บอส เออ
โอ้โห
เออเลือดเหลือห้า
นี่ครับคนที่เขาเรียกว่ารักเพื่อนนะ
อยากให้เพื่อนเก่งไงก็เลยมาแบบอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามให้เพื่อนยิงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
รักไงเข้าใจ
เออเออแล้วเราก็ตาย
เชื่อได้
แผลเก่งจังวะ อ่ะกูหลงทาง
มองไม่เห็น
ก็เปิดแมปดิ
ไม่เกลียด
ทาง
ใช่ไหมเนี่ย
เธอกลัวหรือไม่
โหไก่สามตัวบ้าไปเนี่ย
โอ้ยกูเจอไก่
อยู่ในเล้าดีกว่า
เธออาจเหน็บหนาวทุกที่เจอคลื่นลมโอ้ยชิบหายแล้ว
อ้าวพี่กูขอโทษ เลยยิง แท้ก็ยิงเอง
ไม่เจอใครเลย
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อะไรของมึง
อาจมองไม่เห็นแสงของฟ้า
แผ่นกระตุกเลยเฮ้ย
เออ
ไกล
ทำไมกระตุกวะ
อาจมีแสงดวงดาวที่คอยนำทางให้เรา
ทำไมอ่ะ อุ้ย
ก้าวไกล
เลือดเหลือแปดเลือดเหลือแปด
เธอแน่ใจโอ้ไม่ใช่
กูยิงกูให้ตายอยู่กูอะไรแค่นี้โอ้โหอ้าวตายจริงด้วย
ฉันแน่ใจ
โอ้
อะไรมิสเตอร์ฟอร์เซนอ้าว
ทะเลสีดำ
มิตโม
Let it go
ไม่นะ
อ้าวกูขอโทษ
ใช่อ่ะใช่
คำคือเหน็บนะ
อ้าวโดนยิง
ข้างบนอะไร
ไหนมิสเตอร์ฟอร์เซนที่มันยิงฆ่ากูเมื่อกี้
จับมือ
เดินตาม
ฉันไว้
ตายอยู่ไหนตายอยู่นู่น
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอชื่อยาวเป็นหางว่าว อ้าวมึงยิงมันตายทำไมอ่ะกูจะยิง
ไม่รู้อ่ะ แค่ยิงไม่กี่นัดเองแล้วมันก็ตาย
มันทำอะไรให้เองอ่ะยิงมันทำไม
อ้าว มันหายใจใส่ข้า
นั่นไง เนี่ย ใคร เอาตากูรักมึงอีกแล้วกูขอโทษ
ใช่ไหมเนี่ย
รู้สึกยังไม่ค่อยใช่เท่าไหร่
ข่าวว่าข้าฆ่าได้
ขอโทษ ฮ่อ
พ่อ
โอ้ย
It's me Mario
ไปแล้วเพื่อนกู มองไปแล้ว
บาย
เฮ้ยกูเจอไก่ยิงแม่ง ไก่ก็
ไก่ ใส่
พี่อย่างงอนโอเอโอเอ
เงียบเลย
เงียบไหมพี่เหรอห้องน้ำยัง โอ้กูจะเป็นฝูงเลยตรงเนี้ย
ใช่ไหมเนี่ย
เออใช่เดี๋ยอย่าเถียงเจอเป็นฝูงเลยน่ะ บอกว่าอย่าเถียงไง
หุยเชี่ยติดประตู
อะไรของคุณ
อะไรเนี่ย
อะไรของคุณ
คำถามเสียงว่ามา อ้าวพี่กูขอโทษพี่ไม่ตั้งใจพี่ก่อนเลย พี่กูจริงเดี๋ยวก็คือพี่นี่เองเนี่ย กูขอโทษ
อะไรวะ แปลว่าอะไรช่วยอธิบายกูหน่อย
กูไม่เข้าใจเหมือนกันกู
แล้วเพื่อนกูเป็นลมทำไมวะนะ
ง่วง เง่า ง่วงเบื่อ
เดี๋ยวแล้วกูเป็นลมทำไมวะเนี่ย
ง่วงไงแบบนอนดึกไม่สบาย ลมเลย
ใช่ไหมเนี่ย
เอ้า กูจะรู้ไหมอ่ะ
จะรู้ไหมล่ะฮะ เออ
อู้อู้อู้
หาแมวที่ร้านเป็ดพะโล้ โอ้ย
พี่มึงดีเลยอ่ะ
หาแมวที่ร้านเป็ดพะโล้
คือไม่กู
คิดได้ไงวะ
ว่ารู้สึกช้า
ไปแค่ปืนเดียวเลยกูว่า
หาแมวที่ร้านเป็ดพะโล้
โอ้โห โคตรตุ๊ดอ่ะ
โอ้ย มึงมีขอยืมไปใช้ได้ไหม
สาม
อ้าวพี่มึงยิงกูเหรอกูงอนแล้วเชอะ
หาแมวเนี่ย หาแมวที่ร้านเป็ดพะโล้เนี่ย
กูยิงพี่กินอะไรไม่รู้
แม่งหาว โซโซขอยืมไปใช้ได้ปะไอหาแมวที่ร้านเป็ดพะโล้เนี่ย
อะไรนะกูลืมมุกกูอะไรวะเอาใหม่ดิ ไปถามแมวที่รับเป็ดพะโล้ใช่ปะ เข้า เดี๋ยวกูโดนยิงเดี๋ยวกูโดนยิงมีใคร
น่ามีเพื่อนอย่างนี้เลยนะ
เอา
โอ้ย หาใครหาคนยิงไม่เจอต้องไปยิงที่ร้านเป็ดพะโล้
โอ้ย อุ้ย โอ้ย
แม่งหาจริงว่ะพี่กูยอมมึงเลยอะ
โอ้ย
โอ้ยอีเงียบทำไมเนี่ย
หาแมวที่ร้านเป็ดพะโล้
เงียบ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 
เออก็เงียบไง
นี่กูได้ยินเป็นเงียบ
ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่า
พี่กูขอโทษ
ไม่ให้อภัย
แหลกแหลกแหลก
ตัวไหมตัวไหมตัวไหม กูแหลกกันมาเนี่ยอัดทีแหลกเลย
แหลก
เยสเป็ดที่สามเว้ย
เอาเจ้าชนะว่ะ อะไรที่สาม
อะไรที่สามที่หนึ่งเว้ย
อะไร อะไร
ยากยากอะไรของพี
อะไร
อะไร
อะไร โอ้
พีเล่นอะไรอ่ะโอ้โหไม่ได้เนี่ย
ผีเล่น CS:GO พี่ตอบไปดิ รู้สึกว่าจังหวะนี้พี่เขาไม่
Believe the time is always forever, and I always be here. Believe it till the end.